โอ้ยปวดหัวเหลือเกินทำไมร้องกระจองงองแงกันจังเลยนะ โอ้ยอย่าร้องอย่าร้อง โอ้ยสงสัยท่าจะหิวนะเนี่ย โอ้
เฮ้ย
โอเอโอเอ
ใครมาอุ้มไปที
อุ้มไปทีงั้นเหรอแล้วหมายเลข456ไปไหนกันเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอ๊ะคนไหนร้องนะ
อยู่บนเป
อยู่บนเปงั้นเหรออุ้ยแย่แล้ว ไหนล่ะเอ้าเดี๋ยว
<laughs> ขอมือหน่อย <laughs> ก็โอ้ยมีท่าอื่นไหมเนี่ย <laughs> ขอมือหน่อย
เดี๋ยว ขอมือทำไม
ขอมือหน่อย <laughs>
ขึ้นมาบนเปทำไมเนี่ย
อ้าวไม่อ่ะ
ว่าแล้วเด็กที่ไหนร้องเสียงแปลกๆ
ก็อยากลงมานอนดูบ้างว่าเป็นยังไงอ่ะ
เป็นไงอ่ะ
ก็แหม่งแม่งดีชอบกล
เดี๋ยวคนนี้ร้องแย่แล้วอ่ะเดี๋ยวอุ้มคนนี้ก่อนดีกว่า โอเอโอเอเอาผิดคนเฮ้ยแล้วเดี๋ยว
<laughs> แล้วลงไปนอนเองทำไมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโดนแกล้งอะดิโอ้โหสงสัยสองคนนี้จะแกล้งแน่นอนเลยอะ
อ๋อขอหลับไปแล้วนั่นไง
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปลุกก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลย
ปลุกไปไหน
ปลุกไปกินข้าว
โอ้โห เอาไปกินข้าวกัน
มาเร็วมาเร็วพวกเราเดี๋ยวพาไปกินข้าวดีกว่าแถวนี้มีอาหารอร่อยอร่อยนะ
เหรอไปทุกคนไปกินข้าวกันเถอะ
แต่แบบว่า
ว่า
ประธานบริษัทไม่มีตังค์อะ
เอ้า
ต้องขอยืมหมายเลข456ก่อนได้ไหมอะ
แล้วมันเงินรางวัลของเรานะ
เอาหน้าเอาหน้าไหนๆก็มาอยู่บ้านเดียวกันแล้วก็เลี้ยงข้าวสักนิดนึงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เฮ้ยเราไม่ได้หมายความว่าอยู่บ้านเดียวกันเราจะมาแข่งอีกรอบ
เอาเหรองั้นเอาหน้าเอาหน้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวปลุกน้องคนนี้ก่อนหนูตื่นได้แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่าเดี๋ยวหมายเลข456เขาจะเลี้ยงข้าวพวกเรา
ฮะ
มาเร็วมาเร็วตามมาตามมานะเอาพวกเรามาเร็วเดี๋ยวพี่เขาจะเลี้ยงข้าวพวกเราเดี๋ยววันนี้เรากินอะไรดีอ่ะกินชาเจ๊กกันดีกว่าไหม
โอ้โหแต่ละคนความเจริญมาเยือนแล้ว
<laughs> มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวจะกินอะไรก็ได้นะ แต่แบบว่าจะบอกไว้ก่อนว่าร้านอาหารที่นี่เนี่ยเขามีอาหารรสชาติแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยจะกินอะไรดีล่ะ
กินอะไรอ่ะ
กินอะไรดีอ่ะเมื่อกี้บอกว่ากินชาเจ๊กงั้นเดี๋ยวหนูกินสปาเกตตี้ก็แล้วกันค่ะ
ต้องเข้าไปดูข้างในดูนะ
มาเร็วเข้ามาเร็ว โอ้โห
เอามาเร็วเด็กๆโอ้โห
วิ่งกันต้วมเตี้ยมจ้ะ
วิ่งหน้าโดนรถชนมาก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าผิดทางแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทางนี้ทางนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะจะรับอะไรดีคะโอ้โหวันนี้พาเด็กๆมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ขอโต๊ะอุ้ยไปข้างนอกกันวิ่งกันมั่วไปหมด
อุ้ย ซนจริงๆเลยอ่ะพวกนี้เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราบอกเด็กๆให้นั่งแล้วเราก็สั่งอาหารกันดีไหม
ก็ดีนะว่าแต่ว่าวันนี้ผมขอเหมาร้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
เอาอะไรดีสเต็กก็แล้วกัน
นี่ทุกคนดูดีอกดีใจกับการได้มากินอาหาร
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วคนนั้นเขี่ยอากาศกินอะไร <laughs> ดูดิ คุยอะไรใต้โต๊ะกินน่ะ
ไม่รู้ดิคุยอะไรใต้โต๊ะกินน่ะสงสัยแอบกินอ๋อไม่ใช่ เขากินไอศครีม
อ๋อกลัวเพื่อนเอาไปกินไง
สงสัยอาหารอร่อยมากเลยดูดิโอ้โหฟากนู้นก็นั่งกันเป็นระเบียบมากเลยนะ อร่อยมากเลยอะสเต็กร้านนี้
แล้วคุณตุ๊กตาคิดว่าจะทำอะไรต่อไปเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพาเด็กๆอะไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกันดีกว่าไหมอะ
ผมว่าก็ดีนะรู้สึกว่าเกรงใจร้านเขาชอบกล
คนเยอะเหลือเกินมาพวกเราเดี๋ยวเราไปเดินเล่นย่อยอาหารที่สนามเด็กเล่นกันดีกว่านะ
เฮ้ยมีเด็กไม่ได้ย้อมผมมาคนนึงอะ
ใครอะ
นั่นไงข้างหลังหัวขาวมาเลย
ไหนไหนไหนอ๋อหน้าเหรอสงสัยจะเป็นแบบสีใหม่เกาหลี
นี่ไง อ๋อนี่แน่เลยเขาแพ้ผมอะโดนต่อต่อยอะ
<laughs> มาแล้วมาแล้วพวกเราโอ้โหวิ่งกันต้วมเตี้ยมเลยวันนี้จะถึงไหมเนี่ย
คือท่านประธานครับนี่ก็ซีซั่นที่2แล้วนะ
ทำไมหรอ
ผมยังไม่มีรองเท้าใส่เลยอะ
มันเป็นคอนเซปต์มีได้ยังไงคอนเซปต์เข้ามาแบบนี้
คอนเซปต์อะไรนี่อยู่เกาะหรือไงเนี่ย
มาเร็วมาเร็วโอ้โหวิ่งต้วมเตี้ยมมามาเร็วข้ามถนนนี่ต้องระวังให้ดีนะต้องมองซ้ายมองขวามาเร็ววิ่ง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 
ดูช้ากันชะมัดเลย
โอ้โหต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมมาทางนี้แล้วฮันใหญ่ฮันใหญ่มากเลยอะกว่าจะมาถึงอะเอาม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 าทางนี้
วิ่งก็ไม่รอพวกเราเลยอะดูจี
ใช่พวกเขาไม่รอพวกเราเลยอะตุ๊กตาอย่างงี้อะคนนี้ หนูอยากไปเล่นที่อื่นบ้างแล้วอะเล่นอะไรเหรอจ๊ะเอางี้ดีกว่ามาเล่นตรงนี้ก็ดีกว่าตรงนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะ
โอ้โหเล่นตรงนี้อีกแล้วสนามเด็กเล่นในเมืองมันมีแค่ที่เดียวว่ะ
ใช่มันมีแค่ที่เดียวแต่แบบว่าก่อนจะพาไปทำภารกิจอะก็ต้องให้เด็กๆเขาเรียนรู้วิธีการแบบเล่นสนุกก่อนไง
มันเป็นแนวคิดที่แปลกมาก
ทำไมอะ มาเร็ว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 นี่
ให้เล่นก่อนแล้วค่อยไปทำภารกิจ
ฮึบจึบเย้ สนุกอะสนุกอะสนุกจังเลยอะ โอ้โหเด็กๆสนุกกันมากเลยใช่ไหมจ๊ะมาพวกเราถึงภารกิจสำคัญในวันนี้แล้ว
ทำอะไรอ่ะ
เราจะต้องไปสถานที่นั้นไงนายจำไม่ได้เหรอ
จำได้แต่ว่าช่วยเปลี่ยนจุกรยานให้เป็นคันอื่นแทน <laughs> มันปั่นยากนะเนี่ย
แล้วไม่เอาจักรยานคันนี้แล้วเด็กๆก็จะไปยังไงเล่า
โอ้ยตายแล้วดูขี่ดิเอ้ยขี่ขึ้นมาบนหัวเฉย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรถมารถมาโอ้โหน่ากลัวจัดๆเลยมาแล้วมาแล้วรถไปแล้วข้ามได้แล้วมองซ้ายมองขวาให้ดี
ไปสิ
นายนี่ประคองเอาไว้ให้ดีนะอย่าให้ออกนอกเส้นทางนะ
โอ้โหขี่เองยังลำบากเลยอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตามมานะตามมา นี่พวกเราพี่เขาจะพาพวกเราไปไหนกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันนี่
แล้วจะทำยังไงดีเราจะตามพวกเขาไปจริงๆเหรอ
นั่นดีไม่รู้เหมือนกันก็ต้องตามไปก่อนนะ
เอ้ยใช่ แล้วก็ต้องตามพวกเขาไปแล้วนะ
ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่แล้วใช่แล้วพวกเราจะไปเรื่อยๆใช่ไหมอะ
เออยังไงก็มีอะไรให้กินน่ะ
นี่พวกเราได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
เสียงอะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงแมลงหวี่แมลงวันพูดแถวนี้หรือเปล่า
ไหนแมลงหวี่แมลงวัน
พวกเราดูดิพี่เขาว่าพวกเราเป็นแมลงหวี่แมลงวันเนี่ย ถึงยังอะเนี่ย
เฮ้อ ทำไมมันไกลแท้โอ้โหต้อง300 กว่าเมตร
โอ้ ไกลมากเลยอะเอาไงดีอะ
เออ เราเอาไงอะเราบินไปเลยได้ไหม
ไม่น่าจะดีนะถ้าเราบินไปอะน้องๆพวกเนี้ยเขาจะแบบตามเราไม่ทันนะดิ เอ้ยนั่นไงถึงแล้ว
ไหน
ข้างหน้านั่นไงข้างหน้า
ตรงไหนเนี่ย
นั่นไงนั่นไงสถานที่ที่พวกเราเคยชินอะที่คุ้นเคยอะจำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้หรอกนี่มันสนามโรงเรียน
นี่ไงโอ้โหนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเห็นเปล่าซุ้มหลังบ้านอะ
ซุ้มเหรอ
นั่นไงจำไม่ได้หรอที่เป็นทุ่งข้าวสาลีอะ
ระวังรถ
ใช่ใช่ต้องระวังรถให้ดีนั่นไงเจอแล้ว
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
จำได้ว่ารอบที่แล้วมาด่านนี้เหลือไม่ถึงครึ่งนะ
แต่แบบว่าเราจะต้องพาพวกเขามาซ้อมก่อนไงเพื่อเข้าซีซั่น2ให้ทันน่ะ
ซ้อมในนี้เลยอะเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวประธานบริษัทเข้าไปก่อนแล้วก็ตามเข้ามาก็แล้วกันนะ
อ้าวแล้วจะเข้าไปยังไงอะ
ก็มันเอารถเข้ามาไม่ได้ก็ลงรถก่อนสิ
เอาไปทุกคนลงรถนะเดินกันดีๆ
ตามเข้ามานะตามเข้ามาเดี๋ยวไปดูลาดเลาข้างในก่อนว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ตามมาตามมาเร็ว เอา เฮ้ยทำไมไปแบบนั้นน่ะ มานี่มานี่ตามพี่มา
เฮ้ยเราไปทางไหนกันดีทุกคน
ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้ทำไมซนขนาดนี้เนี่ยให้พวกเรา
จะไปทางนู้นนะจะไปทางนู้น
เอาพวกเราจะเล่นนะเล่นจะเล่นนะจะเล่นนะเล่นตอนนี้ไม่ได้มานี่ก่อนวันนี้เรามาทำภารกิจสำคัญนะมานี่มานี่
ภารกิจอะไรกันนะไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่ใช่เลยพวกเราจะเล่นนะดูดิสนามกว้างมากเลยเราอยากเล่นนะ
เออเดี๋ยวไม่ได้รู้เรื่องเลยทุกคนเนี่ยเดินมาทางนี้ดิ
มานี่แล้วมานี่แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ แล้วหมายเลข456ไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย
เห็นวิ่งออกไปตรงประตูอะ
วิ่งไปตรงประตูเหรอ
ใช่ไปตรงประตูอะ
ประตูไหนแล้วบอกว่าให้ตามเด็กๆเข้ามาเฮ้ยเริ่มไม่ได้เรื่องแล้วสิเอายังไงดีล่ะ456อยู่ไหน
กลับมานี่เจ้าหนูจะวิ่งไปไหน เฮ้ยไม่เอาเราจะกลับบ้านแล้วไปไหนแล้วเนี่ยมานี่มานี่ เฮ้ย ทำยังไงดีเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน เจ้าเด็กน้อยคนนี้ไม่ยอมกลับมาเดี๋ยวไปบอกคุณตุ๊กตาเจ้าของบริษัทก่อนดีกว่า
นี่นายไปไหนมาเนี่ย
ก็มีเด็กหนีไปคนนึงอะดีผมไปตามมา
อ๋อเจ้าเด็กคนนั้นน่ะเหรอที่ซนๆนั่นน่ะนะ
แล้วทำไงดีอะ
นี่ไงเราก็มายืนอยู่ตรงนี้แล้วนี่ไง
อ้าวมุดเข้ามาตอนไหนนี่
มุดมาตั้งนานแล้ววิ่งเข้ามาก่อนนายอีก
อ้าวเราจะทำยังไงกันต่อแล้วเนี่ยท่านประธาน
เราก็ต้องสอนให้เขาทำภารกิจให้สำเร็จไง
เช่น
เดี๋ยวทำท่าตามฉันก็แล้วกันนะฉันจะพูดสโลแกนโกโกลาโกเตจึงมาจึงนิตา
ฮะ ต้องทำท่านี้จริงๆเหรอ
ใช่ เดี๋ยวฉันจะพูดอีกรอบนึงนะแล้วพวกเธอก็เปลี่ยนท่าโอเคไหม
โอเคก็โอเค
โกโกลาโกเตจุงนะจุงนิตา
ฮะ
เปลี่ยนท่ากันแล้วหรือยังอะ
เรียบร้อย
สุดยอดมากเลยโอ้โหแบบนี้แสดงว่าเราสามารถเข้าไปเล่นใน Squid Game ซีซั่น2ได้แล้วล่ะ เรามาฉลองกันหน่อยดีกว่าไหมอะ
ฉลองเรื่อง
ฉลองเต้นไง
เต้นเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
โอ้นี่ผมจะมาแข่งสควิดเกมโอ้ย ทำยังไงเนี่ย
โอ้โหนายนี่เต้นได้แบบสุดยอดเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมีอะไรขาดหายไปหรือเปล่า
อะไรขาด
ข้างหลังอะข้างหลังอะ
ข้างหลังเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วข้างหลังอะข้างหลัง
อ๋อโอ้มีคนหนึ่งไม่ได้เต้นจ้างมายืนเฉยๆไม่ได้มานี่
อะไรครับ
มานี่แล้ว
มีอะไรเหรอครับ
ไปทางนี้หน่อยสิ
ไปไหนครับ
ไปเต้น
ไปเต้นทำไมครับให้ผมยืนเฉยๆ
ไม่ได้
ไม่ ผมไม่อยากเต้น
ท่านประธานสั่งมา
ไม่ผมไม่อยากเต้นครับผมเต้นไม่เป็น
มาแล้ว
ไม่เต้นไม่เต้น
ไม่เต้นอะไรเต็มที่เลยนะ
โอ้โหโอ้โหออกสเต็ปแดนได้แบบสุดยอดมากเลยนายถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆนะถ่ายเป็นวิดีโอด้วยเดี๋ยวฉันจะต้องเอาไปให้บอส
ว่าแต่ว่าแล้วทำไมผมต้องเป็นคนถ่ายเนี่ย
เอาหน้าเอาหน้าถ้านายไม่เป็นคนถ่ายแล้วใครจะเป็นคนถ่ายเล่า
เฮ้ย